ขอเสียงปรบมือ ยังไม่ใช่ไคลแม็กซ์นะครับ เดี๋ยวมีการโอ้โหไม่เคยเจอที่ไหนเลยนะครับที่เหยียบศีรษะกันนะครับระวังนะครับ โอ้โห เหยียบศีรษะตลอดครับ เสียงตบมือ นาทีใจระทึก
นาทีระทึกใจ
นาทีระทึกใจครับ
เต้นเป็นเหรอ เต้นเป็นไหมเนี่ยลองตีจังหวะเขาเต้นหน่อยตีจังหวะเขาเต้นดิ ไปยิมมันต้องมีจังหวะด้วย เดี๋ยวก่อนนะ คือ ลองถอดหน้าออกแล้วเต้นแบบไม่มีหัวแปะ ถอดแบบไม่มีหัวแปะเต้น เดี๋ยว อายไหม
จะให้เหนื่อยไปไหน
ช่อง starmax แซ่บทั้งช่อง